โก้
สวัสดีครับผมเกตตี้ ฟรีสไตล์เมื่อกี้ผมฝันว่ามีจุดๆนูนๆที่เลข5นะครับ
อะไรเลขห้าไม่เข้าใจครับหวยเรื่อยครับ
ไม่ใช่ครับตรงตู้โทรศัพท์แล้วก็ตู้ เติมเงินตู้ ATM ด้วยครับ
ไหนยังไงครับดูซิดูซิ ฝันยังไงครับไม่เข้าใจครับ
นี่ครับดูนะ เนี่ยคือเลข5มันจะไม่เห็นจุดๆนะครับแต่เวลาจับดูจะรู้สึกนะครับ
มันเป็นทุกเครื่องเลยใช่ไหมครับหรือไงครับ
ใช่ครับทุกแบบเลยครับ
อ้าวตู้โทรศัพท์ทำไมเขานับเลขหนึ่งจากข้างบนครับนับยังไงครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ
เลขศูนย์อยู่ไหนครับ
ศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับ
ทำไมไม่มีเครื่องหมายบวกลบคูณหารครับ
มันไม่ใช่ เครื่องคิดเลขนะครับแล้ว
อ๋อ
อันเนี้ยเลข5เนี่ยไม่เห็นมีจุดแต่จับดูจะรู้สึกนะครับ
นูนๆใช่ไหมครับและตู้โทรศัพท์เป็นไหมครับ ตัวนี้เป็นตู้เติมเงินใช่ไหมครับ
ตู้โทรศัพท์ ใช่ครับตู้โทรศัพท์ก็เป็นครับ
ไหนครับ ไหนครับไหนไหนครับ แล้วมันจะเรียงเลขจากบนลงล่างเหมือนเดิมไหมครับ1 2 3แบบนี้ครับ
น่าจะเรียงนะครับ
ไหนครับไหนครับ
นี่ครับเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็0เหมือนเดิมรู้เลข5คราวนี้ก็จะเห็นจุดนะครับ
เห็นชัดเลยใช่ไหมครับ
พอกดดูก็จะรู้สึกเลยนะครับ
เอ๊ะ
แล้ว
เครื่องแบบนี้เวลาถ้าจะโทรหาตำรวจเนี่ยเขาต้องกดเบอร์191ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ถ้าคนรีบก็คือกลัวโจรจับไปก่อนก็กดคำว่า B ก็ได้ก็
ไหนครับ B
เขาอธิบายข้างล่างว่า B แปลว่าโทรหาตำรวจนะครับ
ถ้าไฟไหม้ล่ะครับ
ส่วน C ดับเพลิงนะครับ
ไหนไหน C ครับ
นี่ครับถ้ากด B ตำรวจก็จะมาไม่ต้องไปเสียเวลากด191ถ้ากด
อ๋อ
C ก็ เขาก็จะมาเลยครับ
แล้วเราจะรู้ยังไงว่าเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนครับ
เลข1อยู่ข้างบนนะครับ
อ๋อถ้าเป็นโทรศัพท์ใช่ไหมครับ
แต่มันจางๆหน่อยนะครับ
แต่ก็รู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เรารู้ก็คือตรงโนนๆเราก็รู้เลยเป็นเลข5 นะครับ
เอาละ ถ้าเป็นเครื่องคิดเลขเลขหนึ่งตรงไหนครับเครื่องคิดเลขครับ
เลข1อยู่ข้างล่างนะครับ
อ๋อ1 2 3นี้ใช่ไหมครับสลับกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาไปดูเครื่องนั้นอีกครับ เอ๊ะน่าจะยี่ห้อเดียวกันนะ ทดสอบบอกเพื่อนนะครับไหนนูนตรงไหนครับ
นูนเนี่ยครับตรงเลข5
ทีนี้ไปพิสูจน์
สำหรับคนตาบอดนะครับ
ไม่บอกก็ได้นะครับไปพิสูจน์เครื่อง ATM ครับ
แต่ต้องอยู่ไกลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอย่างความเร็วแสงนะครับเดี๋ยวจะ
ไหนครับตู้ ATM เครื่องนี้ก่อนครับเครื่องนี้ตรงนี้ครับตรงนี้
นี่นะครับอันนี้เลข1เลข2เลข3เรียงเหมือนเดิมแล้วเลข5ก็จะมีจุดอันนี้แบบชัดกว่าเดิมนะครับ
อ๋อตู้ ATM ก็1 2 3อยู่ข้างบนเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีเลข5นูนๆด้วยนะครับ
แล้วเครื่องนี้นะครับ
ก็มีนะครับ1 2 3เหมือนเดิมแล้วก็เลข5ก็จะเป็นนูนๆนะครับ
อ๋อตู้นี้เป็นของ ธนาคารอะไรครับ ไทยพาณิชย์ใช่ไหมครับและตู้นี้แหละครับ
ธนาคาร ไทยพาณิชย์ ส่วนตัวนี้กสิกรนะครับ
ของกรุงไทยครับ
ของกรุงไทย
อ๋อเข้าใจไหม
ธนาคารกรุงไทย
กรุงไทยสีฟ้า ไทยพาณิชย์สีม่วง ถ้ากสิกรต้องสีเขียวอยู่ไหนครับไปดูครับ
อยู่ตรงนู้นครับ
อ๋อเราถ่ายทำที่โรงเรียนเทพลีลานะครับ
ใช่ครับ
เราต้องจำสีไว้นะครับถ้าเขียวคือกสิกรนะครับ มาพิสูจน์ว่าเลข5จะมีปุ่มมีนูนไหมครับ
อุ้ยมีเพลงด้วยครับ
ไหนครับ
นี่ครับเลขเหมือนเดิมเลข5ก็มีนูนนะครับ
ไหนครับ อะไรเลขนี้นะครับ
อันนี้
นูนไหมครับ
เลข1เหมือนเดิม5ก็นูนนะครับ
อ๋อ ตู้โทรศัพท์ตู้ ATM เลข1 2 3 4 5อยู่ข้างบนนะครับแต่ถ้าเครื่องเลข1 2 3อยู่ข้างล่างนะครับ
นี่นะครับมีเยอะเลยครับบริษัท
โอ้เยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กดติดตามเยอะๆๆๆๆๆหน่อยนะครับ
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ